องคมนตรีเชิญหิรัญบัฏสัญญาบัตรพัดยศผ้าไตรและเครื่องยศสมณศักดิ์ไปถวายแด่พระราชาคณะเจ้าคณะรองพระราชาคณะชั้นราชและพระราชาคณะชั้นสามัญ วันนี้ที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเชิญหิรัญบัฏพัดยศผ้าไตรและเครื่องยศสมณศักดิ์ไปถวายแด่พระธรรมวชิรมุนีเจ้าคณะกรุงเทพมหานครและผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดสถาปนาขึ้นเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรองมีราชทินานามตามที่จารึกในหิรัญบัฏว่าพระพรหมวชิรวิมลมุนี จากนั้นเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระภิกษุที่ทรงตั้งสมณศักดิ์รวมสิบรูปโดยพระราชาคณะชั้นราชได้แก่ พระพิสารกิจจาภรณ์วัชนะสงครามนามว่าพระราชวชรกิจจาภรณ์พระศรีวีราภรณ์วัดไตรมิตรวิทยารามนามว่าพระราชวชิระธรรมบดี และพระราชาคณะชั้นสามัญได้แก่พระครูไพบูลย์รัตนาภรณ์วัดหงส์รัตนารามนามว่าพระวชิระรัตนรังสีพระครูวิทิตสุตคุณวัดนวลนรดิศนามว่าพระวชิระมุนีพระครูสุธีสุตกิจวัดพระยาธรรมนามว่าพระวชิระสุตตภรณ์พระครูศรีวรานุกิจวัดราชสิงขรนามว่าพระวชิรานุวัตรพระครูพิสารพัฒนคุณวัดอับสรสวรรค์นามว่าพระวชิรคุณพระครูโกศลธรรมทัตวัดหิรัญรูจีนามว่าพระวชิรโกศลพระครูวิสุทธิกิจจานุการวัดเวรุราชินนามว่าพระวชิรพัฒนกิจและพระครูสุวิมลธรรมโสภิตวัดอินทารามนามว่าพระวชิรวิมล และที่วัดโมลีโลกยารามทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอัธนิติดิสถอำนาจองคมนตรีเชิญหิรัญบัฏสัญญาบัตรพัดยศผ้าไตรและเครื่องยศสมณศักดิ์ไปถวายแด่พระธรรมราชานุวัตรซึ่งทรงพระกรุณาโปรดสถาปนาขึ้นเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรองมีราชทินานามตามที่จารึกในหิรัญบัฏว่าพระพรหมวชิโรดม จากนั้นเชิญสัญญาบัตรพัดยศผ้าไตรไปถวายแด่พระภิกษุที่ทรงตั้งสมณศักดิ์ขึ้นเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญได้แก่ พระมหาวีรนิตอภิธรรมโมนามว่าพระศรีวชิรวิมลพระมหาโกสุมันวรโกวิโทนามว่าพระศรีวชิระปัญญาภรณ์พระมหาชัยนรงค์ชินวโรนามว่าพระศรีวชิรโรดมพระมหานรินทร์วรเมธีนามว่าพระศรีวชิระวรเมธีพระมหาสดใสพัทธธรรมโมนามว่าพระวชิระโสภิตพระครูธรรมนิเทศนามว่าพระวชิรธรรมนิเทศพระครูปริยัติวชิรธรรมนามว่าพระปริยัติวชิรสุธีพระครูโมลีปริยัติยาธรนามว่าพระโมลีวชิรธรรม และพระครูอาทรวรานุโยคนามว่าพระวชิรธรรมาธร